เมื่อผมให้ พ่อตั้งชื่อตัวละครใน Forsaken พูดยังไม่ทันจบเลย โอเค ครูคิดได้เป็นแตงโม โอเค โอพิมพ์ผิด ตัวสอง ตัวสอง โอเคไม่โอเค โอเค ไม่ต้องพิมพ์แล้ว เดี๋ยวพ่อเขาก็พิมพ์เอง เฮ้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 อีกา ชื่อแปลกๆไง อีกา แต่ก็ใช้ได้แหละ อ่ะ ตัวที่สาม ตัวสาม ตัวสาม ไหนอ่ะ สามไหน ตัวสาม โอเค ตอนนี้เรายังลุ้นโชคกันอยู่ เรายังลุ้นโชคอยู่ ว่า พ่อจะตั้งชื่อเจสันว่าอะไร ตื่นเต้นนะโอ้ อืม โอ้โห มีความหวังอยู่ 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 เออ มีความหวังอยู่ เมื่อไหร่ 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 เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว อู้ ช้าจัง อ่าโอเค ทุกคน say goodnight อ่ะหยอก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 อ๋อโอเค ได้แล้ว ได้ตัวแล้ว โอ้โห ตั้งชื่อเหมือนเดิมเป๊ะเลย